สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ หก กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ Fear and Greed Index สี่สิบสอง จากวันที่ สี่สิบ คลิปนี้จะมาปรับทุกข์กับข่าวดีของ Solana นะครับ Solana เหรียญโซของเราล่าสุดมีข่าวดีนะครับ ข่าวดีที่บอกว่า Visa Partner กับ Solana ในการ settle transaction ของเหรียญ stablecoin ยู เอส ดี ซี ถ้าใครจำได้เราเคยอ่านข่าว Visa เนี่ยเลือก Ethereum ในการทำ test pilot การทดสอบการ transfer การ settlement ของเหรียญ stablecoin ยู เอส ดี ซี นะครับ แต่ตอนนี้เขาเพิ่ม Solana เข้าไปนะตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้เหรียญ Sol นะครับ เป็นการใช้ Solana blockchain ในการ settle transaction ของเหรียญ stablecoin ยู เอส ดี ซี นะรายงานออกมาเนี่ยเขาบอกการทดสอบเป็นไปได้ด้วยดีนะ Solana ไม่กระตุกไม่หัวเทียนบอดทุกอย่างเขา test pilot เป็นล้านล้านดอลลาร์นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน Solana ค่าแก๊สก็ถูกนะครับ ความเร็ว transaction per second ไม่ต้องพูดกันนะครับ Solana เหมือนเหมือน Nissan จี ที อาร์ ของของโลกบล็อกเชนนะครับ แต่ข่าวเนี้ยถ้าผมอ่านในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะฮะพุ่งทันที Solana จาก ยี่สิบ ดอลลาร์ไป สามสิบสี่สิบ ดอลลาร์ในวัน สอง วันสบายๆนะครับ แต่ความที่บรรยากาศของตลาด bear มันเป็นแบบเนี้ย คนยังขายนะฮะ คนเห็นข่าวแบบนี้ยังขาย ซึ่งเป็นอะไรที่มันเป็น indicator ที่เห็นได้ชัดว่า bear ยังไม่จบนะครับ ถ้าตลาด bear จบเนี่ย หมายความว่าคนคนไม่ขายละ ปล่อยไว้ละนะครับ แต่ตอนนี้ยังมีคนยังเทอยู่นะ ความมั่นใจบนตลาดมันมันยังไม่เหมือนเดิมนะ ตลาดยังจับตาในเรื่องของ ดี เอ็กซ์ วาย จับตาในเรื่องของเฟดจับตาในเรื่องของคลังสหรัฐอเมริกา จับตาในเรื่องของแมกโครต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อตลาดคริปโตนะครับ เพราะนั้นคนที่ถือเหรียญอะไรก็ตามในช่องนี้นะ เราอาจจะเห็นข่าวดีว่าเออโปรเจกต์เราเนี่ยไปจับมือกับบริษัทนี้ ประเทศนี้เลือกโปรเจกต์เรา ประเทศนั้นเลือกบล็อกเชนเรา เราไป partner กับบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่ไม่ได้มีผลกับราคาของเหรียญที่ถือนะครับ เพราะนั้นให้รู้ไว้ว่าถ้าจะฟังกาวอะไรเนี่ยนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ เรื่องของ Solana เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีอะไรผิดพลาดกับ Solana Solana ราคาถึงไม่ขึ้นนะครับ ทุกเหรียญมีดราม่านะ บางคนอาจจะบอกว่า Solana มัน centralize นะ มันก็เลยไม่พุ่งนะครับบนโลกโซเชียลวันนี้มีคนถามเยอะบอกทำไม Visa ไม่เลือก XRP ทำไม Visa ไม่เลือก Hbar นะครับทำไมเลือก Solana แล้วก็มีคนเข้ามาพูดประมาณว่า ก็ Solana มัน centralized ไงนะแล้ว Visa เป็น centralized entity แล้วเขาต้องการ partner กับ blockchain ที่ centralized เขาจะได้ control ได้ เขาจะได้รู้ทุกธุรกรรม เขาจะได้ดึงปลั๊กได้นะครับ ก็ดราม่าแบบนี้มันก็จะมีต่อไปนะครับแต่ การ adoption ของ Solana มันผมเชื่อว่ามันก็จะมีเพิ่มขึ้น การแข่งขันกับ Ethereum ก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อย่าสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเหรียญมันไม่พัมนะครับ หลักๆ หัวใจหลักๆ เนี่ย มันเป็นมันเป็นภาวะของ bear market นะครับ มันเป็นภาวะที่ คนเริ่มหมดหวัง มี cycle ของมันนะ เริ่มหมดหวัง เริ่ม เริ่มไม่สนใจ เริ่ม เริ่มคิดว่า bull market คงไม่มานะครับ แต่อีกไม่นานนะ อีกไม่นานผมเชื่อว่าข่าวดีๆ ที่เกิดขึ้น การขับเคลื่อนของอุตสาหกรรมคริปโต การ adoption ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้กับทุกๆเหรียญเนี่ย มันจะ pay off มันจะให้ ผลกำไรกับเรา ใน bull market ครั้งต่อไปนะครับ แต่แน่นอนวันนี้ สำหรับคนที่ถือเหรียญโซเนี่ย ผมก็เซ็งนิดนึงนะ เซ็งว่าทำไมมันไม่พัม วีซ่ากับ Solana มันยังไม่พัมนะครับ แล้วมันต้องจับมือกับใครถึงจะพัมนะครับ ก็ ปรับทุกข์กันไปนะฮะ ช่วงนี้ข่าวคริปโต มันก็ขึ้นอยู่กับ เฟดนะ ขึ้นอยู่กับข่าว Bitcoin Spot อี ที เอฟ ขึ้นอยู่กับ macro ใหญ่ๆนะครับ เพราะนั้น หลังๆบางวันผมไม่ได้พูดข่าวคริปโตนะ ผมพูดเรื่องอื่น เปลี่ยน เปลี่ยน feeling ไปนะ พูดเรื่องอเมริกาบ้าง เมื่อวานพูดถึงเรื่องส่งลูกไปเรียนต่ออเมริกานะครับ อะไรต่อมีอะไร ใครที่มี อะไรอยากให้พูดถึงนะ คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม